สวัสดีครับ ตี๋เล็กเป็ดพะโล้ท้ายซอยวัดด่านนะครับ วันนี้เปิดบริการแล้วนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ เปิดเก้าโมงเช้าครับผม เก็บประมาณสองทุ่มครึ่งครับ แต่ถ้าหมดเร็วก็เก็บเร็วนะครับ เวลาเก็บไม่แน่นอนครับ แต่ถ้าไม่หมดเก็บสองทุ่มครับ เป็ดย่างตัวละสี่ร้อยครับผม ครึ่งตัวสองร้อย เป็ดพะโล้สามร้อยหกสิบครับ ครึ่งตัวร้อยแปดสิบ คอเป็ดนะครับ คออันละยี่สิบบาทครับ คอเป็ดอันเบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะครับ อันละยี่สิบบาท ตับเป็ดขีดละยี่สิบครับ กลืนขีดละยี่สิบครับ ปีกขีดละยี่สิบครับ ตูดเปื่อยๆขีดละยี่สิบครับ น่องติดสะโพกครับ ชิ้นละสี่สิบห้า ไส้ขีดละห้าสิบครับ ตี๋เล็กขายอยู่หน้า ปากซอยด่านสำโรงห้านะครับ ท้ายซอยวัดด่าน อยู่หน้าเซเว่นนะครับ ขายมาสิบเก้าปีนี้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมาเลือกซื้อที่ร้านนะครับ โทรมาสั่งได้นะครับ ให้ไปส่งที่บ้านก็ได้นะครับ ซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีครับผม ไกลเกินแปดกิโลจะมีค่าส่งนะครับ คิดกิโลละสิบบาท แต่ถ้าไม่เกินแปดกิโลส่งฟรีนะครับ ซื้อครบห้าร้อย ซื้อไม่ครบห้าร้อยก็ส่งนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าส่งเองนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด หนึ่ง สอง สอง ห้า ครับ อีกเบอร์หนึ่งคือ ศูนย์ แปด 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 สาม แปด หก หนึ่ง สอง ครับ ไม่สะดวกโทรทักแชทมาได้นะครับ ทางช่องแชท ที่เพจร้านเป็ดตี๋เล็ก หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรนี่แหละครับ ขอบคุณครับ